เดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวผมไปเอาน้ำให้ก่อนนะครับ
เออ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันยังไม่หิว
ไม่เป็นไรคุณ คุณอยู่กับเพื่อนคุณก่อนนะ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาแป๊บเดียวเดี๋ยวมาครับ
แก เป็นไงบ้าง เขาส่งสายตาอะไรให้แกปะ
ไม่มีอะแก ขนาดฉันลุกเขาขนาดนั้นแล้วอะเขายังไม่สนใจฉันสักนิดเลยนะ
จริงเหรอ นี่ สามีฉันเป็นคนดีขนาดนั้นเลยเหรอ
น้ำได้แล้วครับ นี่ครับ
อุ๊ย
เออ คุณคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรครับ น้ำหกใส่นิดหน่อย
เดี๋ยวฉันช่วยนะคะ
เดี๋ยวผมว่าผมขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะครับ
ค่ะ
แก ฉันว่าแกน่าจะมั่นใจได้แล้วนะว่าสามีแกเขาเป็นคนดี ขนาดฉันอ่อยขนาดนั้นแล้วอะเขายังไม่สนใจฉันเลย
แต่แก ฉันก็อดสงสัยไม่ได้นี่ ฉันกับแม็กเนี่ย แต่งงานกันมา5 ปี จะไม่มีคนอื่นเลยเหรอ ทั้งหล่อ แล้วก็หน้าที่การงานดีซะขนาดนั้นน่ะ ฉันว่านะ ต้องแอบมีกิ๊กบ้างแหละ นี่แก ฉันจะบอกอะไรให้ ผู้ชายเนี่ยนะร้อยทั้งร้อย ยังไงมันก็ต้องมีบ้างแหละ
แล้วถ้าเกิดว่าแกจับได้แกจะมีความสุขหรือไง
อ้าวซี นี่คุณออกมาได้ไงครับ ตาคุณหายดีแล้วเหรอ
เออพอดีสาเขาพาออกมาค่ะ
นี่สา เธอทำอะไรอ่ะ
แม็กคะ พอดีสาเข้ามาเที่ยวหาฉันนะคะแล้วก็เราก็คุยเรื่องงานกันนิดหน่อย
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวออกไปหาอะไรกินกัน
ค่ะ แก ตามไปสิ
ตามไปทำไม
เออน่าไปเร็ว
เออ
นี่คุณทำอะไรอ่ะ
ฉันอ่อยคุณขนาดนี้แล้ว คุณยังไม่รู้อีกเหรอคะ ว่าฉันต้องการอะไร
ได้
ทำไมไปนานจัง ทำอะไรกันอะ
เออ ซีฉันว่าแกพอเถอะนะ สามีแกเขาเป็นคนดีจริง
นี่ ดีกับผีอะไรล่ะ นี่แกสองคนเนี่ยหายออกมากันตั้งนาน นี่อย่าบอกนะ ว่าแกมีอะไรกับสามีฉันแล้วเนี่ย คุณอยู่ไหน คุณคะ คุณ
จะพอได้ยังซี
ๆเออแกฉันขอตัวกลับก่อนนะ
ซี นี่คุณทำแบบนี้ทำไม คุณให้สามาอ่อยผมทำไม
คุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไงคะ
โอ๊ย
เธอบอกมานะ ว่าซีให้เธอมาทำแบบนี้ใช่ไหม
เปล่านะ
คุณไม่ต้องมาโกหกผมสา เราก็รู้จักกันมาตั้งนานแล้วนะ ผมรู้ว่าคุณไม่ใช่คนแบบนี้ แล้วอีกอย่าง คุณก็มีแฟนแล้วด้วย เอ๊ะ หรือจะให้ผมโทรบอกเรื่องนี้กับแฟนคุณ
อย่านะ อย่าโทรหาแฟนฉันนะ เดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิด
ได้ งั้นคุณก็บอกความจริงผมมาสิ
คือ
ก็ ฉันไม่เคยจับคุณได้เลยนี่ ว่าคุณไปไหนกับใครหรือเปล่า มันดูผิดปกติอะ
ซี ที่คุณไม่เคยจับได้เพราะผมไม่เคยมีไง นี่ผมแต่งงานกับคุณมา5 ปีแล้วนะ คุณยังไม่ไว้ใจผมอีกเหรอ หรือจะให้ผมมีใหม่จริงๆซี
เออคุณ ก็คุณทั้งหน้าตาดี หน้าที่การงานก็ดี ไม่มีผู้หญิงเข้าหาคุณเลยเหรอ
มีสิ แต่มีแล้วไงสิ ของแบบนี้ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังหรอกนะ แล้วผู้หญิงพวกนั้น ผมก็ไม่เคยสนใจเลยด้วย ผมพยายามจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราดีที่สุดนะสิ แต่คุณกลับมาทดสอบผมด้วยวิธีบ้าๆแบบนี้เหรอ ผมผิดหวังในตัวคุณมากเลยสิ ถ้าความดีของผม มันทำให้คุณรู้สึกไม่ดี เราเลิกกันก็ได้นะซี
แม็ก ไม่นะคะ ฉันไม่เลิกอ่ะ ฉันขอโทษที่ฉันไม่เชื่อใจคุณ ต่อไปอ่ะ ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกนะคะคุณให้โอกาสฉันนะ
ได้ครับ แต่ผมจะให้โอกาสคุณครั้งนี้แค่ครั้งเดียวนะ ถ้าคุณยังทำตัวงี่เง่าแบบนี้อีก ผมจะเลิกกับคุณจริงๆนะครับซี
ค่ะ
ซีครับ คนเราจะรักกันมันไม่จำเป็นต้องลองใจกันหรอกนะซี อย่าทำแบบนี้อีกนะ
ค่ะ
คุณให้สามมาอ่อยผมแล้ว คุณต้องรับผิดชอบผมแล้วล่ะ มานี่เลย